ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ สถานที่ต่อมาคือ เจ็ด ยามาไต อาณาจักรโบราณของญี่ปุ่นและตำนานราชินีฮิมิโกะ ยามาไต ยามาไท เป็นอาณาจักรโบราณที่ถูกกล่าวถึงในบันทึกทางประวัติศาสตร์ของจีนและญี่ปุ่น ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นอาณาจักรที่ตั้งอยู่ในเขตเกาะญี่ปุ่นในช่วงศตวรรษที่สาม แม้ว่าจะยังไม่มีการค้นพบหลักฐานที่ชัดเจนว่าอาณาจักรยามาไตมีอยู่จริงหรือไม่ แต่เรื่องราวของอาณาจักรนี้ก็ได้รับการบันทึกไว้ในบันทึกประวัติศาสตร์จีนโบราณ เช่น ในหนังสือเว่ยจื้อ ซึ่งกล่าวถึงการติดต่อทางการค้าระหว่างจีนและยามาไต และที่น่าสนใจที่สุดคือการบันทึกเรื่องของฮิมิโกะ ราชินี และผู้นำสูงสุดของอาณาจักรยามาไต บันทึกเกี่ยวกับอาณาจักรยามาไต และราชินีฮิมิโกะได้กลายเป็นปริศนาที่ยังไม่ได้รับการไขอย่างแท้จริงในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ซึ่งทำให้นักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีสนใจค้นคว้าเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง หลายคนพยายามสืบค้นหาว่ายามาไตตั้งอยู่ที่ใด และมีอำนาจทางการเมืองและวัฒนธรรมอย่างไรในยุคโบราณ หนึ่งในตำนานสำคัญที่เกี่ยวข้องกับยามาไตคือฮิมิโกะ ราชินีผู้เรืองเวท ซึ่งมีพลังจิตและได้รับการเคารพในฐานะผู้นำทางจิตวิญญาณ ตามบันทึกจีน ราชินีฮิมิโกะเป็นหญิงที่ทรงพลังและสามารถควบคุมจิตใจผู้คนด้วยพลังเวท เธอได้รับการเคารพอย่างสูงจากชาวยามาไต และถือเป็นผู้ปกครองที่ช่วยให้สังคมสงบสุข ตำนานเล่าว่าฮิมิโกะเป็นผู้ที่ไม่ออกจากพระราชวัง และไม่พบปะกับคนภายนอก และยกเว้นกับบุคคลสำคัญที่เป็นผู้นำทางการทูตของอาณาจักร เธอมีผู้ช่วยชายคนหนึ่ง และมีผู้ติดตามหญิงหลายร้อยคนที่คอยดูแล และให้ความช่วยเหลือในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นการแสดงถึงอำนาจและบารมีที่เธอมีต่อชาวยามาไต ฮิมิโกะเชื่อว่ามีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับเทพเจ้าของยามาไต และสามารถทำพิธีบูชาเทพเพื่อขอพรในการดำรงชีวิต และความสงบสุขของอาณาจักร เธอได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้นำที่มีอำนาจในการประสานความเชื่อและการปกครองร่วมกัน ทำให้ยามาไตเจริญรุ่งเรืองในช่วงที่เธอปกครอง บันทึกเกี่ยวกับยามาไตในประวัติศาสตร์จีนที่โดดเด่นที่สุดคือในหนังสือเว่ยจื้อ ซึ่งเป็นหนังสือบันทึกประวัติศาสตร์ของจีนในช่วงศตวรรษที่สามเล่าว่ายามาไตเป็นอาณาจักรที่มีอำนาจในหมู่เกาะญี่ปุ่น และมีความสัมพันธ์ทางการทูตกับราชวงศ์เว่ยของจีน ซึ่งได้ส่งทูตไปพบฮิมิโกะเพื่อแลกเปลี่ยนสินค้าและสร้างความสัมพันธ์ทางการค้า บันทึกจีนระบุว่ายามาไตเป็นอาณาจักรที่มีการปกครองด้วยระบอบการเมืองและศาสนาที่เข้มแข็ง โดยราชินีฮิมิโกะเป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องและเชื่อมั่นจากชาวยามาไตและประเทศเพื่อนบ้าน การมีความสัมพันธ์ทางการค้ากับจีนยังเป็นเครื่องแสดงถึงอิทธิพลทางเศรษฐกิจและการเมืองของยามาไตในช่วงเวลานั้น อย่างไรก็ตาม ในบันทึกไม่ได้ระบุชัดเจนถึงที่ตั้งที่แน่นอนของอาณาจักรยามาไต นักวิชาการได้พยายามตีความและวิเคราะห์ว่ามีความเป็นไปได้ที่ยามาไตอาจตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะคิวชู หรือใกล้กับพื้นที่เขตใกล้เคียงกับภูมิภาคเคนคุชู ในปัจจุบัน แต่จนถึงปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดในการยืนยันตำแหน่งของยามาไต แปด ทวารกา นครแห่งตำนาน และการค้นพบทางโบราณคดีใต้ทะเล กำเนิดตำนานทวารกา เป็นหนึ่งในเมืองในตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอินเดีย ซึ่งถูกกล่าวถึงอย่างเด่นชัดในมหากาพย์ มหาภารตะ และภควัตปุราณะ ตำนานเล่าว่า ทวารกาเป็นเมืองหลวงของพระกฤษณะ เทพผู้เป็นพระเจ้าที่สำคัญในศาสนาฮินดู เมืองนี้เชื่อว่าได้รับการสร้างขึ้นจากความสามารถและพลังเหนือธรรมชาติของพระกฤษณะ และถูกทำลายหลังจากการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ ตำนานยังระบุว่าหลังจากพระกฤษณะสิ้นพระชนม์ เมืองทวารกาได้จมหายไปในทะเล ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่ถูกบันทึกไว้ในตำนานของอินเดีย แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงเป็นปริศนาว่าเหตุการณ์นี้เป็นความจริงหรือเพียงเรื่องเล่าในตำนานที่มีมาแต่โบราณ ในมหาภารตะ ทวารกาถูกบรรยายว่าเป็นเมืองที่งดงามและเจริญรุ่งเรือง ตั้งอยู่ริมฝั่งทะเลอาหรับ พระกฤษณะได้ย้ายเมืองหลวงมาที่นี่หลังจากที่ถูกเนรเทศจากเมืองมัทุรา เพื่อป้องกันการถูกโจมตีจากกองทัพศัตรู พระกฤษณะใช้พลังของพระองค์ในการสร้างเมืองนี้ให้เป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรือง มีปราสาทและสิ่งปลูกสร้างที่สวยงามมากมาย และมีท่าเรือที่คึกคักในการค้าขายกับต่างประเทศ ในพระควัตปุราณะยังเล่าอีกว่า เมืองทวารกามีอาคารที่สร้างด้วยทองคำ อัญมณีล้ำค่า และประดับประดาด้วยวัสดุที่หรูหรา เมืองนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง และอำนาจของพระกฤษณะ และยังเป็นศูนย์กลางทางศาสนาที่สำคัญสำหรับการบูชาและเคารพพระองค์ ตำนานเล่าว่าเมื่อพระกฤษณะสิ้นพระชนม์ เมืองทวารกาก็พบกับจุดจบเช่นกัน เมืองนี้ถูกทำลายโดยอำนาจแห่งธรรมชาติ ซึ่งเป็นคลื่นทะเลขนาดใหญ่ที่พัดพาเมืองทั้งหมดลงไปสู่ท้องทะเล หลายคนเชื่อว่าการทำลายล้างนี้เป็นผลมาจากคำสาปที่ตามมา เนื่องจากความบาดหมางในตระกูลยาทูวันนะ ซึ่งเป็นตระกูลของพระกฤษณะ การจมหายไปของทวารกาได้ถูกบรรยายไว้ในมหากาพย์อย่างละเอียด ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของเหตุการณ์นี้ในประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของอินเดีย บางคนมองว่าเหตุการณ์นี้เป็นสัญลักษณ์ของการสิ้นสุดยุคที่รุ่งเรืองของเทพเจ้า และการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคใหม่ แม้ว่าตำนานเกี่ยวกับทวารกาจะมีอยู่มานานหลายพันปี แต่การค้นพบทางโบราณคดีในยุคปัจจุบันได้สร้างความสนใจใหม่ในการศึกษาประวัติศาสตร์ของเมืองนี้ การสำรวจใต้ทะเลในบริเวณที่เชื่อว่าเป็นที่ตั้งของทวารกา ทำให้นักโบราณคดีพบหลักฐานที่อาจสนับสนุนแนวคิดว่าเมืองทวารกาเคยมีอยู่จริง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นักโบราณคดีได้ค้นพบซากสิ่งปลูกสร้างใต้น้ำที่อยู่ใกล้ชายฝั่งของเมืองปัจจุบันที่ชื่อว่าทวารกา ซึ่งตั้งอยู่ในรัฐคุชราตของอินเดีย การค้นพบนี้ทำให้เกิดการวิจัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับการมีอยู่ของอารยธรรมที่อาจจมหายไปในทะเล นักวิทยาศาสตร์และนักโบราณคดีได้ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการสำรวจซากโบราณเหล่านี้ และพบว่ามีโครงสร้างที่อาจเป็นสิ่งปลูกสร้างโบราณ เช่น กำแพงเมืองและท่าเรือ การค้นพบนี้ถือเป็นหนึ่งในหลักฐานที่สำคัญที่สนับสนุนแนวคิดว่าเมืองทวารกาเคยมีอยู่จริง และอาจเป็นเมืองที่จมอยู่ใต้น้ำตามที่บันทึกไว้ในตำนาน อย่างไรก็ตาม การค้นพบนี้ยังคงเป็นเรื่องที่อยู่ระหว่างการศึกษาเพิ่มเติม และยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าซากโบราณเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของเมืองทวารกาจริงหรือไม่ ทวารกาไม่เพียงแต่เป็นตำนานเมืองหลวงที่เจริญรุ่งเรืองของพระกฤษณะ แต่ยังเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางศาสนาและวัฒนธรรมของชาวฮินดูด้วย ชาวฮินดูบางกลุ่มเชื่อว่าเมืองทวารกาในปัจจุบันอาจเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรทวารกาที่หายสาบสูญ และมีการบูชาพระกฤษณะในบริเวณนี้อย่างสืบเนื่องทุกปี นักแสวงบุญจากทั่วอินเดียและทั่วโลกเดินทางมายังดวารกาเพื่อบูชาและสักการะพระกฤษณะ ซึ่งแสดงถึงความเคารพและความเชื่อมโยงกับตำนานทวารกา การบูชาพระกฤษณะที่ดวารกาถือเป็นพิธีกรรมที่สำคัญในศาสนาฮินดู และแสดงถึงการเชื่อมโยงระหว่างโลกปัจจุบันกับตำนานโบราณของพระกฤษณะและเมืองทวารกา นอกจากนี้ วัฒนธรรมและศิลปะของทวารกายังส่งผลกระทบอย่างมากต่อการพัฒนาของศิลปะและสถาปัตยกรรมในยุคต่อมา การบูชาพระกฤษณะและการเล่าเรื่องเกี่ยวกับเมืองทวารกาได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินและนักประพันธ์ในยุคต่างๆ เก้า โฮยา บาชูฟอเรสต์ ป่าลึกลับที่เป็นสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งทรานซิลเวเนีย ป่าโฮยาบาชู ตั้งอยู่ในเขตเมืองครูดนาโปกา ทางตะวันตกเฉียงเหนือของโรมาเนีย โดยเฉพาะในภูมิภาคทรานซิลเวเนีย ป่านี้มีพื้นที่ราว เจ็ดร้อย เอเคอร์ และเต็มไปด้วยต้นไม้ที่มีรูปร่างบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ซึ่งสร้างบรรยากาศที่น่าหวาดกลัวและเต็มไปด้วยความลึกลับ จึงทำให้ป่านี้ได้รับฉายาว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งทรานซิลเวเนีย ป่าโฮยาบาชู มีชื่อเสียงในด้านการพบเห็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ และเหตุการณ์แปลกประหลาด มีรายงานเกี่ยวกับการพบเห็นวัตถุลึกลับบนท้องฟ้า ยู เอฟ โอ และประสบการณ์เหนือธรรมชาติที่ผู้เยี่ยมชมหลายคนได้เผชิญ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เรียกว่าวงกลมแห่งความเงียบสงบ ซึ่งเป็นบริเวณที่ไม่มีต้นไม้และดูราวกับว่าธรรมชาติหยุดเติบโตในบริเวณนั้น บริเวณนี้กลายเป็นศูนย์กลางของความเชื่อเกี่ยวกับการปรากฏตัวของวัตถุลึกลับ และปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ ป่าโฮยาบาชู เป็นแหล่งรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับความลี้ลับมากมาย ชื่อของป่าเองมาจากตำนานที่เล่าว่ามีคนเลี้ยงแกะชื่อโฮยาบาชู หายตัวไปในป่าแห่งนี้ พร้อมกับแกะสองร้อยตัวของเขาอย่างไร้ร่องรอย นับแต่นั้นมา ผู้คนต่างเล่าลือเกี่ยวกับปรากฏการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในป่าแห่งนี้ ซึ่งรวมถึงการได้ยินเสียงแปลกประหลาด การพบเห็นแสงสีประหลาด และการพบสิ่งผิดปกติที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ในอดีต ผู้คนเชื่อว่าป่าโฮยาบาชู เป็นที่อยู่ของวิญญาณเร่ร่อน และสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ไม่สามารถมองเห็นได้ บางคนที่เดินเข้าไปในป่าแห่งนี้รู้สึกถึงความหวาดกลัว และความกดดันที่ไม่สามารถอธิบายได้ และมีผู้ที่บอกว่าเมื่อออกมาจากป่า พวกเขาพบว่าตัวเองมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยโดยไม่รู้สาเหตุ หนึ่งในปรากฏการณ์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับป่าโฮย่าบาชู คือการพบเห็นวัตถุลึกลับบนท้องฟ้า หรือ ยู เอฟ โอ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นักชีววิทยาชื่อเอมินบาเนีย สามารถถ่ายภาพวัตถุลึกลับที่ปรากฏบนท้องฟ้าเหนือป่าได้ ภาพถ่ายนี้กลายเป็นหนึ่งในหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดเกี่ยวกับการพบเห็น ยู เอฟ โอ ในยุโรปตะวันออก และสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนอกโลก ตั้งแต่เหตุการณ์นั้นมาป่าโฮย่าบาชู ก็กลายเป็นจุดหมายปลายทางของนักล่าปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ และนักวิจัย ยู เอฟ โอ จากทั่วโลก ผู้เยี่ยมชมบางคนรายงานว่าพวกเขาเห็นแสงประหลาดที่ไม่สามารถอธิบายได้บนท้องฟ้า บางคนบอกว่าได้ยินเสียงแปลกๆ ที่ไม่มีที่มา นอกจากนี้ยังมีรายงานเกี่ยวกับผู้ที่หายตัวไปในป่าเป็นเวลานาน แล้วกลับออกมาพร้อมกับอาการความจำเสื่อมชั่วคราว นอกจากการพบเห็น ยู เอฟ โอ แล้ว ป่าโฮย่าบาชู ยังเป็นแหล่งรวมของเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ และประสบการณ์ที่ยากจะอธิบาย ผู้คนที่เดินทางเข้าไปในป่ามักรายงานว่าพวกเขารู้สึกถึงความหวาดกลัวอย่างไม่มีเหตุผล บางคนบอกว่ารู้สึกเหมือนถูกจับตาดูอยู่ตลอดเวลา และบางครั้งมีคนเล่าว่ารู้สึกว่ามีแรงผลักดันให้พวกเขาหลงทางในป่าหนึ่งในเหตุการณ์ที่ได้รับความสนใจคือการที่ต้นไม้ในป่ามีรูปร่างบิดเบี้ยวผิดปกติ และดูเหมือนว่าถูกบิดหรือหมุนอย่างรุนแรง ซึ่งทำให้เกิดคำถามถึงแรงที่มองไม่เห็นที่อาจกระทำต่อธรรมชาติ บางคนเชื่อว่าการบิดเบี้ยวของต้นไม้เหล่านี้อาจเกิดจากพลังงานเหนือธรรมชาติที่ยังไม่มีใครสามารถอธิบายได้ นอกจากนี้ ยังมีรายงานเกี่ยวกับการพบเจอเงาดำลึกลับที่เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วระหว่างต้นไม้ และบางคนบอกว่าพวกเขารู้สึกเหมือนถูกจับหรือสัมผัสโดยสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ นี่เป็นอีกหนึ่งในปรากฏการณ์ที่ทำให้ป่าโฮย่าบาชู กลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนอยากเข้าไปค้นหาและศึกษาปรากฏการณ์ลึกลับ แม้ว่าป่าโฮย่าบาชูจะถูกมองว่าเป็นสถานที่ที่มีความลึกลับ แต่ก็ยังเป็นพื้นที่ที่ได้รับความสนใจจากนักวิจัยหลายสาขา ไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักโบราณคดี หรือนักจิตวิทยา นักวิจัยบางกลุ่มพยายามอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในป่าด้วยทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ เช่น การรบกวนทางแม่เหล็กโลก หรือปรากฏการณ์แสงธรรมชาติที่ผิดปกติ อย่างไรก็ตาม หลายเหตุการณ์ในป่าโฮย่าบาชู ยังคงเป็นปริศนาที่ยังไม่ได้รับคำอธิบายที่ชัดเจนนักจิตวิทยาบางกลุ่มเชื่อว่าความรู้สึกหวาดกลัว และประสบการณ์เหนือธรรมชาติที่ผู้คนพบในป่าอาจเกิดจากความเครียดและความหวาดระแวงที่เกิดขึ้นเมื่อคนเข้ามาในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานที่ที่มีเรื่องเล่าและความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ลึกลับ เมืองแพนโดรา ตำนานเมืองต้องสาปแห่งกรีกโบราณ เมืองแพนโดรา แพนโดรา เป็นตำนานโบราณในกรีกที่เกี่ยวข้องกับความลึกลับและการสาปแช่ง เมืองนี้เป็นที่รู้จักในฐานะดินแดนที่ซ่อนเร้นจากโลกภายนอก และเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังเวทมนต์ที่ไม่อาจเข้าถึงได้ เรื่องราวของเมืองแพนโดราเกี่ยวข้องกับความเชื่อเกี่ยวกับการลงโทษจากเทพเจ้า และผลกระทบจากการกระทำที่ท้าทายอำนาจของพวกเขา ตำนานเกี่ยวกับเมืองแพนโดราเชื่อว่าเกิดขึ้นในยุคโบราณ ที่ซึ่งผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้มีความเจริญรุ่งเรืองในด้านวัฒนธรรมและวิทยาการ พวกเขามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเทพเจ้า และได้รับความโปรดปรานจากเทพองค์ต่างๆ แต่เหตุการณ์ที่พลิกผันเกิดขึ้นเมื่อชาวเมืองแพนโดราท้าทายอำนาจของเทพเจ้า และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของเมืองและการสาปแช่งที่ตามมา ชื่อแพนโดรามักเชื่อมโยงกับเรื่องราวของแพนโดรา หญิงผู้ได้รับของขวัญจากเทพเจ้าในตำนานกรีกโบราณ และมีบทบาทสำคัญในเรื่องของกล่องแพนโดรา Pandora's Box ซึ่งเป็นกล่องที่บรรจุคำสาปและความชั่วร้ายทั้งหมดของมนุษยชาติ ตำนานเล่าว่าซูสมอบกล่องให้กับแพนโดราและสั่งห้ามไม่ให้เปิด แต่แพนโดราที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นไม่สามารถต้านทานได้ เธอจึงเปิดกล่องนั้น ปล่อยความชั่วร้ายและความทุกข์ทรมานออกมาสู่โลก แต่ในท้ายที่สุด สิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ในกล่องคือความหวัง ซึ่งทำให้มนุษยชาติยังคงสามารถต่อสู้และมีความหวังในอนาคต เมืองแพนโดราในตำนานก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวนี้ ชาวเมืองถูกเชื่อมโยงกับการลงโทษของเทพเจ้าเช่นกัน หลังจากการเปิดกล่อง ชาวเมืองได้รับการสาปแช่งและถูกซ่อนเร้นจากโลกภายนอก พวกเขาถูกขังอยู่ในเมืองที่มีพลังเวทมนต์ที่ไม่อาจเข้าถึงได้ ในตำนานกรีกโบราณ เมืองแพนโดราถูกบรรยายว่าเป็นเมืองที่มีสถาปัตยกรรมที่งดงามและสวยงามเกินกว่าที่มนุษย์ปุถุชนจะสามารถสร้างได้ เมืองนี้เต็มไปด้วยวังทองคำและสวนที่เต็มไปด้วยต้นไม้อันเขียวขจี ทุกสิ่งในเมืองแพนโดราถูกสร้างขึ้นด้วยความสมบูรณ์และความสงบสุขที่เทพเจ้ามอบให้ อย่างไรก็ตาม หลังจากการถูกสาปแช่ง เมืองแพนโดราก็กลายเป็นเมืองที่ไม่มีใครสามารถเข้าถึงได้ง่ายๆ พลังเวทมนต์ที่ซ่อนอยู่ในเมืองนี้ทำให้ผู้ที่พยายามเข้าใกล้เมืองพบเจอกับอุปสรรคที่ยากเกินจะข้ามผ่าน ไม่ว่าจะเป็นหมอกหนาที่ปกคลุมเมือง ลมพายุที่ไม่สิ้นสุด หรือแม้แต่เสียงกระซิบของวิญญาณที่เฝ้ารักษาเมืองนี้ไว้ตามตำนานกล่าวว่า ชาวเมืองที่ถูกสาปยังคงอาศัยอยู่ในเมืองแพนโดรา แต่พวกเขากลายเป็นวิญญาณที่ไม่สามารถออกจากเมืองได้อีกต่อไป เมืองนี้จึงกลายเป็นสถานที่แห่งความเศร้าโศกและความทุกข์ทรมานชั่วนิรันดร์ ตำนานเกี่ยวกับเมืองแพนโดราถูกนำไปเปรียบเทียบกับแนวคิดของเมืองลึกลับอื่นๆ ที่ถูกซ่อนเร้นจากโลกภายนอก เช่น แอตแลนติส หรือแชงกรีลา ซึ่งเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองและเต็มไปด้วยความลึกลับ แต่ท้ายที่สุดก็ถูกซ่อนเร้นหรือทำลาย เนื่องจากความผิดพลาดของมนุษย์ เมืองแพนโดราเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่แสดงถึงการลงโทษจากเทพเจ้า เมื่อมนุษย์ท้าทายอำนาจของพวกเขา เทพเจ้ากรีกมักเป็นตัวแทนของความยุติธรรมและการลงโทษที่รุนแรง ดังนั้นการถูกสาปแช่งและการทำลายล้างเมือง จึงเป็นการลงโทษที่เกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นอกจากนี้ เมืองแพนโดรายังเป็นตัวแทนของความหวังและความทุกข์ที่ผสมผสานกัน เนื่องจากกล่องแพนโดราเองก็เป็นสัญลักษณ์ของการปลดปล่อยความชั่วร้ายออกมา แต่ก็ยังมีความหวังอยู่ในท้ายที่สุด ตำนานนี้สื่อถึงการต่อสู้ของมนุษย์กับความยากลำบาก และการเผชิญกับผลกระทบจากการกระทำของตน แม้ว่าเมืองแพนโดราจะเป็นเพียงเรื่องเล่าตามตำนาน แต่แนวคิดเกี่ยวกับเมืองลึกลับที่ถูกซ่อนเร้นและมีพลังเวทมนต์ยังคงเป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเขียน นักสร้างสรรค์ และนักวิจัยในยุคสมัยใหม่ หลายคนพยายามเชื่อมโยงตำนานนี้เข้ากับแนวคิดทางจิตวิญญาณหรือปรัชญา ที่สะท้อนถึงความหมายของการกระทำและผลลัพธ์ที่ตามมาภาพลักษณ์ของเมืองแพนโดราถูกนำไปใช้ในงานวรรณกรรมและภาพยนตร์หลายเรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวแฟนตาซีที่เน้นการผจญภัยในดินแดนลึกลับ และการต่อสู้กับพลังที่ไม่สามารถควบคุมได้ เมืองแพนโดราเป็นสัญลักษณ์ของสถานที่ที่มีความลึกลับ แต่ก็เต็มไปด้วยพลังและความท้าทายที่ยิ่งใหญ่นอกจากนี้ แนวคิดเกี่ยวกับการสาปแช่งและการลงโทษจากเทพเจ้าในตำนานกรีกยังสะท้อนถึงการตั้งคำถามเกี่ยวกับอำนาจและความยุติธรรม ซึ่งเป็นแนวคิดที่ยังคงมีอิทธิพลในสังคมและวัฒนธรรมในยุคปัจจุบัน เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสิบเมืองลึกลับที่นำมาเล่าให้ฟังกัน บ้างก็หายสาบสูญ บ้างก็เป็นตำนานของอารยธรรมโบราณ ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องแปลก Story ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ